เราไปวันอาทิตย์ครับ คุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่จอมพลัง 5คทาและก็ราชาคทา
อืม
สวดโอมมหาพรหมธาดานะมาหาเขาบอกว่าจะมีผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็เรื่องที่ต่อรองพูดคุยกันไว้จะตกลงกันได้เรียบร้อยดี
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาตกลงกันได้
อ่า ค่ะ
แต่ในเรื่องความรักต้องระวังอารมณ์ขึ้นลงทั้งของเราและคนรอบข้างเพราะฉะนั้นหนักนิดเบาหน่อยเขาบอกว่าถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า
อืม
ภาษาจีนเขาบอกเลี่ยงเลี้ยง
ค่ะ
เย็นเย็นเชงซิมเชงซิมสบายใจ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุดนะฮะพูดได้แต่ทำยากนิดหนึ่งบางทีก็ต้องมีบ้างนะแม้บางทีแบบมีคุณมีไหมนิดนึงนะ
อืม ถูกต้อง อารมณ์มันก็ต้องมีนิดนึง
แต่ว่าขอให้ลงได้เร็วได้ไหม
ค่ะ ได้ได้
อย่างนี้นะสบายใจ จอมพลังกับ5คาถาระวังเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวานะครับแต่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานราชการทหารตำรวจด้วย สวดพระคาถาอวิสุนุสสานุติทั้งหมด 6 จบนะครับ
เอาล่ะ